สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้เต่าทองมีโอกาสมาอยู่ข้างๆกายสังขารขององค์พ่อปู่ปาริจิตนะฮะในยามเช้านี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อากาศ ถ้ามองจากฝั่งนี้ไปก็จะเป็นกายสังขารขององค์พ่อปู่ปาริจิตพญานาค แล้วก็ถ้าทะลุจากเขานี้ก็จะเป็นภูเหล็กไฟนะครับภูเหล็กไฟแต่เนื่องจากวันนี้มีหมอกลงมากนะครับหมอกลงหนาจัดตั้งแต่เช้ามืดก็ยังไม่สางนะครับ มีแต่กลิ่นไอของหมอกนะครับผมเลยมาถ่ายบรรยากาศนะ หมอกยามเช้านี้ให้พี่น้องได้ดูนะครับ แล้วก็ โซนนี้ก็จะเป็น เถียงนาเถียงนาที่อยู่ข้างๆมีลำไยที่ออกลูกดกแล้วนะครับทั้ง เริ่มงอมานะครับพี่น้องลำไยออกลูกดกมากเลยนะครับ อืม ลำไยดกนะพี่น้องนะฮะลำไยที่อยู่ข้างข้างห้วยฮะเถียงนาน้อยโอ้ดกมากเลยนะพี่น้องนะดกทั้งต้นเลยฝั่งหนึ่งดกจนกิ่งโน้มาจะหักเลยนะครับนะ แต่ว่า ลูกยังไม่ใหญ่เต็มที่เดี๋ยวลูกใหญ่เต็มที่นะกิ่งก็คงงอมากแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นท้องนาท้องนาที่อยู่ ข้างๆเป็นท้องนาที่มีทิวธรรมชาติสวยงามมากเลยนะพี่น้อง บรรยากาศถ้าว่าไปก็เหมือน <laughs> เรียกว่า สวิตเซอร์แลนด์ <laughs> ดินแดนสวิตเซอร์แลนด์ที่อยู่ในประเทศไทยเรียกว่าประเทศไทยเราก็มีบรรยากาศดีๆสวยๆงามๆยามเช้าๆให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ ดูแล้วเย็นกายเย็นใจเลยสบายนะพี่น้องถึงไม่ใช่หน้าหนาวแต่อากาศ อบอวลปกคลุมด้วยหมอก ไม่เย็นนะไม่เย็นนะครับสบายๆสบายๆอุ่นๆนะครับอุ่นๆเพราะว่า ข้างๆเป็นภูผาภูผายน เรียกว่าอิทธิพลของภูเขาภูผายน ทอดลงมาเป็นระนาบทั้งฝั่ง กกอกกกตูมกกอกกกตูมและบ้านครัวสูง บ้านครัวสูงก็จะมีอิทธิพลของ ภูผายน ระนาบลงไปถ้าเราไปทางขอนแก่นไปทางกาฬสินธุ์เนี่ยออกจากกกอกไปทางนี้มันมีแต่ขึ้นเขาเลยนะฮะถ้าไปสน.กกตูมไปทางนั้นไปทาง เขาวง ก็จะขับรถขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าไปทางมุกดาหารไปทางกกตูมก็เหมือนเราขับรถลงจากภูเขา ไล่ระดับลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่อยู่บนตรงเขาวงสูง กกตูมก็ยิ่งสูงนะครับ ยิ่งถ้าไปทางผ่านนะเตางอย ก็ต้องขึ้นภูผายนก่อนนะครับ อพอลงจากภูผายนก็จะเป็นอำเภอเตางอยก็จะเป็นเขต เป็นเขตดินแดนของจังหวัดสกลนครแต่โซนที่เราอยู่เนี้เป็นเขตปกครองของ จังหวัดพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ เรามาดูข้าว บรรยากาศข้าวมองเห็นข้าวที่ปักดำแล้วก็ทำให้คลายความคิดถึง ท้องนาท้องไร่ที่บ้านปกติที่บ้านก็เป็นเกษตรกรชาวนานะพี่น้อง แต่ว่านาที่ผมทำเป็นนาหวานเป็นนาหวานเมื่อก่อนก็ดำ ดำเนื่องจากว่าขาด นะนาดำ นาดำก็ดีนะฮะแต่ว่ามันต้องใช้ บุคลากร <laughs> ใช้คนเปลืองนะครับใช้ทรัพยากรครัวเรือนในการช่วยกันทำนาเนี่ยนานนะกว่าจะปักดำเสร็จนะครับ แต่ยกเว้นมีการลงแขกหรือจ้างจ้าง คนช่วยกันดำหรือลงแขกพี่น้อง เพื่อนบ้าน ผัดกันเรียกว่าช่วยกันลงแขก ช่วยกันปักดำคนละที่คนละคางคนละคาง วันนี้ลงแขกคนนี้เสร็จจากคนนี้ก็ไปลงแขกอีกคนหนึ่งนะฮะจริงๆก็เป็นประเพณีโบราณเป็นขนบธรรมเนียมโบราณที่ มีการลงแขกคำว่าลงแขกก็คือช่วยกันช่วยกัน ถอนถอนกล้าปักดำลงในนาพื้นนา เวลา ลงไปแล้วเนี่ยไว เขาเรียกว่าสาสามัคคีคือพลังสามัคคีต่างคนต่างช่วยกันถอนกล้าขนกล้ามาก็ต่างคนต่างช่วยกันปักดำดำดำจุบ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 แป๊บเดียวความสามัคคีก็จะทำให้ งานสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดีตอนนี้ข้าวยังไม่แตกกอนะครับเดี๋ยวพออีกระยะประมาณไม่เกินเดือนนะครับ ไม่เกินเดือนนี้แหละฮะไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะ ถ้าฝนมาเรื่อยๆไม่แล้งนะฮะข้าวก็จะมีการแตกกอขยายฮะแล้วก็เริ่ม ชูยืดยืดต้นยืดลำต้นสูงขึ้น จากนั้นในเวลาออกรวงมาข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าต่างกันนะครับ แต่เวลา ข้าวยืดตัวนะสูงนะครับตอนนี้ประมาณ ประมาณครึ่งศอก ข้าวประมาณครึ่งศอกในเวลา ถึงระยะที่ข้าวยืดตัวนะฮะจะสวยนะครับสวยแล้วก็เต็มท้องนาท้องไร่เลยนะครับมองไปไม่เห็น ไม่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 บางแบบนี้นะฮะ ก็จะปกคลุมไปด้วยข้าวเต็มไปหมดนะครับอันนี้ก็คือเป็น ธรรมชาติของท้องนา ท้องนาท้องไร่นะครับ มาดูกล้องไลฟ์สดนะฮะกล้องที่เราไลฟ์สดไว้นะครับพี่น้องอ่าไม่มีคนเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่มีคนแล้วก็ ถ่ายถ่ายคลิปไว้ให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ อ่าเรียกโอ้รู้สึก รู้สึกรู้สึกหมอกอ่าตุมตามหมอกเริ่มพัดมาอีกใช่ไหม อ่าพี่น้องฟังทาง
วันนี้เป็นวันที่หมอกสวยมากเลยครับวันนี้
อ่า ตอนนี้นะฮะพี่น้อง หมอกเมื่อกี้ยังสว่างแล้วนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกมีกระแสลมพัด พัดหมอกลงมาอีกแล้วนะทำให้สลัวเลยนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับ
มองไม่เห็นภูเขาเลยครับ
อ่า ตอนนี้อำนาจอิทธิพลของลมโอ้นิกกี้จะไปไหนอีกแล้ว
นิกกี้มันชอบครับนิกกี้
อ่าชอบความ ชอบลุย
ใช่นะเช้าๆเนี่ยจะชอบมาเดิน
ชอบลุย ชอบลุยนะฮะโอ้
อืม
โอ้มองไม่เห็นเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะก็ดูบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยว จริงๆคลิปผมยี่สิบนาทีกว่าแล้ว อ่ะ คลิปอีกคลิปหนึ่งยังไม่ถึงแปดนาที <laughs> อ่ะ
โอ้โฮ เป็นอะไรที่แบบธรรมชาติมากเลยนะครับ
อ่ะ
มีทั้งต้นมะม่วง ต้นลำไย มีเถียงนาน้อยนะครับ
อ่ะ
เอาไว้สำหรับพักพิงนะครับ เดี๋ยวผม
กล้องเจอเจอหมอกฝ้า
เดินทางนี้เราก็ไม่เห็นเลย
ฝ้าลงนะครับ อ่ะ
นี่ก็เริ่มมาตั้งแต่เช้าเลย
อ่ะ อันนี้บรรยากาศรอบ เถียงนารอบที่อยู่ข้างๆด้านหลังขององค์ พ่อปู่ปาริจิตนะครับโอ้มีน้ำในห้วยก็เต็มแล้วฮะมี มีฝายกัน กั้นน้ำนะฮะทำให้มีน้ำ ทำให้มีน้ำเวลาต้องการจะสูบน้ำที่ลงจากเขา ไปยังพื้นนาเราก็สามารถ สูบน้ำลงในที่นาของเกษตรกรได้อย่างดีเลยนะครับ บรรยากาศยามเช้านี้นะครับตอนนี้เครื่องที่ไลฟ์สด ได้ไปประมาณยี่สิบสองกว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวสักพักผมต้องขออนุญาตลงจากไลฟ์สดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคลิป คลิปนี้ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปไปก่อนนะครับ เป็นคลิปอากาศบรรยากาศถ้ามองไปทางภูเหล็กไฟตอนนี้นะฮะตรงภูพญานาคนะภูเหล็กไฟก็มองไม่เห็นนะครับ ตอนแรกซาไปแล้วนะฮะหมอกซาไปแล้วแต่ตอนนี้มีพัด พัดมาจากทางกกตูมนะฮะลมพัดมาจากกกตูมหมอกก็เลยพัดมาใหม่อีกแล้วลอกหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็ยังถูกปกคลุมขาวอยู่นะพี่น้องนะฮะ หมอกที่ ที่พัดมาจาก กกตูมนะครับกกตูมภูเขาเรียกว่าแถว ภูกระโลน ภูตะมองเขาภูกระโลนภูตะมองแต่ฝั่งนี้ทาง ทางเขาเรียกว่าภูหลวงภูหลวงก็พัดพัดมาพัดผ่านมาจากกกตูมเช่นกัน ก็ปกคลุมไปด้วย หมอกขาวจัด <laughs> ตอนนี้ ท้องนามองมองไม่เห็นแล้วฮะเห็นแต่อยู่ใกล้ๆพองไกลๆที่เราเคยเห็นมองไม่เห็นแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิป คลิปที่ถ่าย สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ ยามเช้าตรู่อากาศนี้สดชื่นจังเลยนะครับคลิปนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ